สวัสดีค่ะ แม่บ้าน แม่บ้าน เอาออกก่อน อึดอัด อึดอัด อากาศมันเย็น กินข้าวกันเด้อ เอ้ย วันนี้อากาศมันเย็น ในบ้านยังเย็นเลย ลมแรงด้วยข้างนอก กินข้าวกับผักสด ยอดสะเดา โหระพา ถั่วฝักยาว แล้วก็เม็ดกระถิน นี่ เม็ดกระถินนะจ๊ะ กินของเหม็น <laughs> กินของเหม็น ข้าวกับลาบเป็ด ซื้อมาเมื่อวาน ไม่ได้กิน ซื้อมาว่าจะให้เจ้าลูกชาย บอกแม่ หนูไม่กินเป็ด เอาหาย ไม่กิน กินเองก็ได้วะ ซื้อมาชุดหนึ่งเขามีข้าวให้ด้วย มันเอาข้าวไปกินอะ ไม่ใส่จาน ใส่กล่องนี่แหละ เก็บเปื้อนหลายอัน กินด้วยกันจ้ะ เมื่อวานไม่ได้กินข้าวโชว์ เพราะว่าเจ็บเหงือก วันนี้ก็ยังเจ็บอยู่ แต่ก็ยังชั่วแล้ว เริ่มกลับมาเคี้ยวอีกแล้ว มาใช้มันอีกแล้ว เคี้ยวข้างนี้ ข้างนี้ไม่เจ็บ ค่อยๆ เคี้ยวเอา เคี้ยวข้าวไม่เท่าไหร่หรอก เคี้ยวผักดิบนี่แหละ ผักมันแข็ง เซลลี่อะไรอย่างเงี้ย โห แบบเคี้ยวมันไปเลยอะ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เอามากินอะ คิดถึงแฟนคลับ คิดถึง FC เริ่มมานั่งกินข้าว คุยดีกว่า ไม่ได้ออกข้างนอก ไม่ได้ออกไปเมื่อวานอะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป มันหนาว ไม่ต้องลวก กินดิบๆ อย่างเงี้ย เมื่อก่อน อุ้ย กระเด็นกระดอน เมื่อก่อนกินไม่เป็นหรอกเนี่ย ตอนสาวๆ กินไม่เป็น พอแก่แล้วของขมนี่ชอบ มันก็จะเปลี่ยนเนาะ อายุมากของขมเนี่ย โอ้ กินดี เมื่อก่อนเห็นคนเฒ่าคนแก่กิน กินได้ยังไง มันขม มันขม พอมาถึงเวลาตัวเองแก่แล้ว โอ้ มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง มันก็ขมแหละ แต่มันว่า ยาขมยังกินได้อะ หวานเป็นลม ขมเป็นยา มีอายุแล้วก็ต้องท่องไว้ หวานเป็นลม ขมเป็นยา กินหวานมาก เป็นโรคนู่นนี่นั่น กินขมบ้าง มันเป็นยา ผักซื้อมาต้องล้างให้สะอาดนะ ล้างหลายๆ รอบ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำ ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพ ดอกไม้ ขมอยู่ ไม่ใช่ไม่ขม ขม แต่ต้องกินมันให้ได้ เพราะมันเป็นยา อยู่เมืองนอกหน้าหนาวไม่มีอะไรทำ งานก็ไม่มีทำ หน้าร้อนยังได้เข้าป่า คิดถึงป่าจังเลย ล้างมากก็ช้ำนะผักเนี่ย หลานที่ไทยบอก อือหือ กินผักเก่งจัง แม่เป็นคนชอบกินผัก สมัยเด็กๆ ไปอยู่กับแม่ พ่อแม่บุญธรรม เขาทำสวนนะ ปลูกผัก ผักที่ชอบ โคนต้นมาเลยจ้ะ ถั่วฝักยาว เขาปลูกไว้เต็ม เป็นแปลงยาวเลย ก็มานั่งอยู่ใต้ต้นมันเนี่ย แม่บุญธรรมก็ถอนหญ้าพรวนดิน เราก็เก็บถั่วกิน เขาปลูกเขาไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรไง หวานชอบ มันเป็นลมของยาว ขมเนาะ ไม่ใช่ไม่ขม ขมอยู่ ขมขมเฝื่อนเฝื่อน กินน้ำแล้วมันจะหวาน เหมือนเรากินลูกอะไรนะ เม็ดสมอเหรอ เม็ดสมอสดๆ น่ะ ขมๆ เค็มๆ แต่พอไปกินน้ำหวานชุ่มคอ นั่นแหละมันเป็นยา ไม่น่าหักก้านมัน ก้านมันยาวอะ ยิ่งอันนี้นะ ช่อนี้ใหญ่มาก ก้านมันก็จะใหญ่ แม่นาก็หักมันออก ตอบเนี่ย ขม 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 ยาขม ยาขม สะเดา สะเดา ดอกสะเดา ดีนะมามีดอก บางทีมามีแต่ใบ ยอดอ่อนมันอะ แม่นาไม่ชอบกินยอดอ่อน ชอบกินดอกมัน เจ็บเหงือก ข้างนี้ระบม มาย้ายมาเคี้ยวข้างแล้ว เจ็บ ถ้าเจ็บแบบสองข้างนี่ สงสัยต้องกินข้าวต้ม เคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวไปโดนเหงือก อร่อย อร่อยมาก มันขมหน่อย ไปจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ